สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิจิตราสุขบุตร นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง คณะสังคมศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครองค่ะ ค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ เนื่องจากเราต้องแสดงความเคารพถึงสถานที่เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับสาขาที่เราเรียนนะคะ ก็จะเป็นวิชารัฐศาสนศาสตร์ค่ะ ค่ะมหาลัยของเรานะคะ มีหลายวิทยาเขตนะคะ ก็จะมีกิจกรรมกีฬาสีนะคะ เพื่อรวบรวมลูกวิทยาเขตทุกวิทยาเขตนะคะ ก็จะมีกิจกรรมทัศนศึกษา แล้วก็แต่ละปีก็จะแบ่งเป็นกิจกรรมแต่ละกิจกรรมแบ่งกันออกไปค่ะ ค่ะหลายคนนะคะก็จะเข้าใจว่าการเรียนการเมืองการปกครองนะคะ จะต้องไปเป็นข้าราชการหรือพนักงานของรัฐเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางที่เราเรียนนะคะจะเป็นสาขาที่เปิดกว้างค่ะ สามารถเรียนรู้และนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า พนักงานในบริษัทเอกชนก็ได้ค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะเปิดกว้างเลยค่ะ ก็อยากจะพูดถึงน้องๆนะคะที่สนใจนะคะที่จะมาเรียนที่แห่งนี้นะคะ พี่ๆพร้อมที่จะรับน้องๆนะคะมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็สวัสดิการทางมหาลัยนะคะ มีเยอะมากเลยจริงๆนะคะ ทั้งอาหารแล้วก็รถรับส่งนะคะรถประจำทางที่จะไปรับน้องๆถึงบ้านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ซึ่งมารับพี่เหมือนกันค่ะ จะเป็นรถที่ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใหม่มากเลยค่ะ สามารถที่จะบรรทุกได้เยอะมากเหมือนกันค่ะ อยากจะให้น้องๆนะคะ ที่สนใจคณะที่พี่เรียนอยู่นะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
ในวันหนึ่ง ข่าวร้ายมา เพื่อนเราต้องจากไป ไกลแสนไกล ไม่มีทางไหน ให้เธอกลับมาหวนคืน เพราะความตาย พรากเพื่อนของเรา จากไป แสนไกล ไม่มี ไม่มี เพื่อนกลับมา เพื่อนเอ๋ยจงหลับ สบาย อย่าห่วงอะไร อีกแล้ว ขอให้ไป ในภพภูมิที่ดี นะเพื่อนเอ๋ย เพราะความตาย พรากเพื่อนของเรา จากไป แสนไกล ไม่มี ไม่มี เพื่อนกลับมา เพื่อนเอ๋ยจงหลับ สบาย อย่าห่วงอะไร อีกแล้ว ขอให้ไป ในภพภูมิที่ดี นะเพื่อนเอ๋ย จะจดจำ เพื่อนเรา ตลอดไป